สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับและในวันนี้กลับมาเจอกับผมแฟน เค เอฟ ซี เช่นเคยแล้ววันนี้เราก็อยู่ในช่วงของ Player World ซึ่งเราจะมาพูดถึงเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับนักเตะคนนั้นๆหรือสถิติเจาะลึกของนักเตะต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกหากท่านผู้ชมคนไหนสนใจอยากรู้เรื่องราวหรือสถิติของนักฟุตบอลคนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยรออ่านกันทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะและในวันนี้เราจะมาพูดถึงบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเวนรูนี่อดีตกัปตันและหนึ่งในตำนานกองหน้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเขาก็ได้ออกความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของโรนัลโดกับสโมสรในตอนนี้ซึ่งรูนี่ก็ได้ออกมาพูดแบบตรงๆเลยว่าเขาเชื่อว่าแมนยูควรจะปล่อยตัวของโรนัลโดไปและควรจะเซ็นนักเตะเบอร์เก้าคนใหม่มาแทนที่ซะซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ในส่วนของโรนัลโดที่พลาดการลงเล่นนัดอุ่นเครื่องไปเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยเพิ่งจะได้ลงนัดแรกไปก็เมื่ออาทิตย์ก่อนแถมก็ถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ช่วงพักครึ่งซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันในวันนั้นก็ได้เกิดประเด็นดราม่าโดยการที่โรนัลโดพอถูกเปลี่ยนตัวออกแล้วก็สะพายเป้กลับบ้านไปเลยซึ่งก็ได้ก่อให้เกิดความร้าวฉานระหว่างเขากับเทนฮากขึ้นโดยที่เทนฮากก็ได้ออกมาพูดเลยว่าโรนัลโดนั้นทำพฤติกรรมที่เขารับไม่ได้เป็นอย่างมาก ซึ่งหลังจากประเด็นทั้งหมดได้เกิดขึ้นเวนรูนี่ก็เลยได้มาพูดถึงประเด็นนี้ในคอลัมน์ของเขาในนิตยสาร The Times ซึ่งเขาก็ได้กล่าวว่า ผมคิดว่ายูไนเต็ดควรปล่อยคริสเตียโนไป มันไม่ใช่ว่าโรนัลโดไม่สามารถเล่นได้ในทีมของเทนฮากเขาสามารถเล่นกับทีมไหนก็ได้รอนนี่จะยิงประตูให้คุณเสมอ แต่จากในมุมมองของผมผมรู้สึกว่าในตอนนี้เนี่ยยูไนเต็ดยังไม่มีความพร้อมที่จะไปแย่งชิงตำแหน่งแชมป์เลยด้วยซ้ำ ดังนั้นเป้าหมายหลักในตอนนี้ควรจะเป็นการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ซึ่งจะเป็นทีมที่จะสามารถคว้าแชมป์ลีกได้ในอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้าและคุณก็ควรจะต้องวางแผนให้ดีซึ่งถ้าหากว่าข่าวต่างๆเกี่ยวกับคริสเตียโน่เนี่ยอยากจะย้ายออกจากสโมสรนั้นเป็นเรื่องจริง ยูไนเต็ดก็ควรจะปล่อยเขาไปและหาหมายเลขเก้าที่จะอยู่ที่นี่ไปอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้าและเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยสโมสรสร้างทีมที่ประสบความสำเร็จขึ้นมาใหม่ซึ่งแน่นอนว่าสโมสรก็ต้องให้เวลาเทนฮากในการทำมันเช่นกัน ก็อยากจะรู้ว่าแฟนๆ Football World มีความเห็นอย่างไรบ้างกับคำวิจารณ์ของเวนรูนี่ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอดีตเพื่อนร่วมทีมของโรนัลโดตั้งแต่เป็นดาวรุ่งคนนี้ส่วนตัวผมก็เห็นด้วยนะต่อให้นักเตะมันจะเตะเก่งแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าหมดใจแล้วไม่อยากเล่นแล้วก็ควรจะปล่อยเขาไปแต่ก็อยู่ดีจากหลายๆแหล่งข่าวที่ได้ยินมาก็ดูเหมือนว่าตัวโรนัลโดเองก็พยายามที่จะติดต่อสโมสรอื่นๆดูแล้วแต่ก็ดูเหมือนจะติดเรื่องค่าเหนื่อยอันมหาศาลของเจ้าตัวซึ่งทีมที่จ่ายไหวก็ยังไม่ได้ต้องการตัวของเขาในตอนนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าในนัดเปิดฤดูกาลในวันนี้โรนัลโดจะได้ลงเล่นหรือเปล่าและความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเทนฮากจะเป็นอย่างไรต่อ ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Player World ในวันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับข่าวสารความรู้ความบันเทิงจากคลิปในวันนี้นะครับผม ก็ท่านผู้ชมคนไหนชอบเรื่องราวอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปกับ Football World ด้วยนะครับ และถ้าอยากรู้เรื่องราวอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับในวันนี้ผมขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันให้ดีๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ